ไปดูการแสดงความจงรักภักดีของพี่น้องชาวไทยมุสลิมกันบ้างนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำพี่น้องมุสลิมครับร่วมถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลา นายวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานนำกล่าวถวายพระพรชัยมงคลและลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยมีนายศักริยาบินสาและประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยคณะกรรมการหัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องชาวไทยมุสลิมในพื้นที่เข้าร่วม
โดยมีใจความส่วนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ เพื่อความอยู่ดีมีสุขของพสกนิกร ทรงมุ่งมั่น พระวิริยะอุตสาหะในการทรงงาน เพื่ออำนวยประโยชน์แก่ปวงประชาเป็นแรงบันดาลใจ ให้เกิดความรักความสามัคคี ทรงหว่านเมล็ดพันธุ์ทางการศึกษา เพื่อเป็นปัญญาชนที่มีคุณค่าต่อแผ่นดิน ด้วยราโชบายพื้นฐานสี่ด้าน คือมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ และเป็นพลเมืองที่ดี สามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์อย่างสร้างสรรค์
ทรงเป็นพุทธมามกะอุปถัมภ์ค้ำจุนทุกศาสนา โดยเฉพาะศาสนาอิสลาม ทรงเสด็จพระราชดำเนินเป็นประธานเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย เสด็จพระราชดำเนินพระราชทานรางวัล ให้แก่ผู้ชนะการประกวดอ่านคัมภีร์อัลกุรอานแห่งประเทศไทย ณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี พระราชทานโล่เกียรติคุณแก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด อิหม่ามและโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในจังหวัดภาคใต้ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้